สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบน มา 2-3 ตัวบน ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 2 เดือนเมษายนนะคะ พุทธศักราช 2565 ผ่านการส่งข้อสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ได้รับโชคนะคะ และก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้รับโชคนะคะ ก็เป็นธรรมดาของการทำสูตรหวยนะคะ ก็ย่อมมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะ บางสูตรก็เข้า บางสูตรก็หลุดอย่างนี้นะคะ สูตรไหนที่เข้าอาจารย์ก็จะทำมา แล้วก็นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตามปกตินะคะ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะชอบสูตรไหนในการเสี่ยงโชคนะถ้าไม่ชอบก็แค่ชมผ่านๆไปนะคะ อย่าไปจริงจังมากนะคะกับการทำสูตรหวยหรือว่าการเสี่ยงโชคนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะอยาก ที่จะ มีรายได้ที่แน่นอนนั้นก็ต้อง ทำงานนะคะทำมาหากินตามปกติทั่วไป สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคนี้ก็คือการ เหมือนเป็นการเสริมดวงของท่านผู้ชมแต่ละท่านนะคะ มีมากก็ เสี่ยงมากมีน้อยก็เสี่ยงน้อยไม่มีก็ไม่ต้องเสี่ยงก็ได้นะคะก็แค่ชมไปเพลินๆนะ คราวนี้อาจารย์ก็เป็น บุคคลที่มีหน้าที่ที่จะต้องมาทำสูตรหวยสอนนะคะลงใน YouTube บางสูตรก็เข้าบางสูตรก็ไม่เข้าแบบนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วสูตรก็จะเข้านะคะส่วนใหญ่นะ แล้วก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะชอบในแนวทางของสูตรไหนกันบ้างนะคะจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้ชม มันจะเป็น สูตรของเด่นหลักสิบกับหลักหน่วยล่างนะคะ สูตรเป็นสูตรนี้นะเดี๋ยว อาจารย์จะค่อยๆทยอยลงให้ชมที่มันไปสูตรล่างนะคะนี่เป็นสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยล่างนะ มันหลุดไปเข้า86 867นะคะแล้วต่อมางวดที่แล้วนะคะอาจารย์ก็ทำลงให้ชม เผื่อมันจะกลับมาเข้าต่อนะคะสรุปแล้วมันกลับมาเข้าจริงๆนะคะเนี่ยมันเข้าออกมาเป็น ข้างล่างนะคะนี่เป็นหวยล่างออก10นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ10 10อาจารย์ก็วงกลมไว้ให้นะคะตรงนี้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  ที่ไม่ชอบก็มี00 11เนี่ยอะไรที่ไม่ได้วงนะ แล้วก็ส่วนข้างบนออก618นะคะ618ก็มีบนด้วยนะคะมีทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับงวดต่อมาจากล่างหลุดไปเข้าบนนะคะ มีท่านผู้ชมขอมาของงวดนี้นะคะมันเข้าบนเขาก็อยากจะเห็นหน้าตาตัวเลขเพื่อจะเอาไปเสี่ยงบนต่อนะคะแล้วในตรงนี้ที่อาจารย์สรุปไว้ให้นะคะก็มีเข้าเป็นโต๊ดบนมา7งวดเลยนะคะ เข้าท้ายบนมา1งวดก็คืองวดนี้แหละค่ะที่เข้าเป็นท้ายนอกนั้นมาเป็นคู่โต๊ดหมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นโต๊ดนะคะเนี่ยเป็นโต๊ดเป็ดมาเป็นตัวกลับนี่ค่ะตรงนี้นะคะ618นะแล้วก็รวมทั้งหมด7งวดนะคะหลุดจากบนนะหลุดไป3งวดแต่ล่างหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะคะกลับมาเข้าต่อเดี๋ยวงวดนี้จะทำให้ชมนะคะ ใครอยากชมก็คอมเมนต์เข้ามานะคะแต่นี้อาจารย์จะวางสูตรนี้ก่อนนะคะเมื่องวดที่แล้วอาจารย์วาง คลิปนี้เป็นคลิปที่1เลยนะคะคลิปแรกเลย อาจารย์เห็นว่ามันเข้าอยู่ก็เลยเอามาให้ชมนะคะจากการที่เราจับ มาทั้งหมด21 ชุดนะคะ21 ชุดอาจารย์ก็คัดมาให้เหลือ7ชุดนะคะ7ชุดก็มี1 2 3 4 5 6แล้วก็7ชุด ที่ขีดขีดออกนี่ก็คือมันไม่เข้าแต้มนะคะแต้ม10หน่วยบน5 6 9นะคะก็มาที่เราตัดเอาไว้ก็มีแต้ม5 6 9ก็มาที่แต้ม9นะคะตรงนี้นะคะชอบตัวไหนก็กลับตัวด้วยนะคะเพราะอันนี้มันยังไม่ได้ปักหลักนะคะมันเป็นแค่ สูตรนะคะอาจารย์ก็เลยเอามาทำให้ชมต่อในงวดนี้นะคะ จาก สูตรนะคะ ก็เดินมาทั้งหมดนะคะ21 งวดนะคะจะมี ตามนี้เลยนะคะ110 หน่วยบ้างนะคะ4งวดแรก งวดที่5นี้ก็จะเป็นแค่10กับหน่วยนะแล้วก็กลับมาเป็น110หน่วย110หน่วยตามนี้นะคะที่อาจารย์ ทำให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับสูตรนี้ บางคนก็ชอบสูตรนี้นะคะหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะกลับมาเข้า3ตัวนะคะ3ตัว 110 หน่วยถึงงวด15นี้ก็จะมา100กับ10 100กับ10ไม่มีหน่วยนะคะ พองวดที่17นี้ก็จะเป็น110หน่วย18ก็110หน่วย19ก็110หน่วยนะคะหลังจาก หลุดจากหลักหน่วยไป2งวดก็กลับมาเข้านะคะอาจารย์ก็ทำให้ชมงวดที่แล้วนู้นก็ทำมาให้นะคะก็เข้ามาที่8 6กับ7นี่นะคะแล้วงวดที่แล้วนี่ก็วางให้ชมอีกนะคะก็มาที่1กับ8ตรงนี้นะคะ1กับ8ก็ยังมาที่10หน่วย10หน่วยยังไม่ปรากฏหลักร้อยนะคะยังไม่มีนะคะมีแค่10หน่วยอยู่สำหรับงวดนี้ก็ทำมาให้ชมต่อนะคะเป็น งวดที่22นี่นะคะ จะ ได้ ตามสูตรนะคะ อาจารย์จะให้ดูที่สูตรนะคะ จะเป็นร้อยครั้งที่3กับหน่วยครั้งที่3ก็ปีตัวนี้นะคะ รางวัลที่1ก็ออกมาแล้วนะคะอาจารย์ยังไม่ได้ใบตรวจมานะคะยังไม่ได้ใบตรวจเอาเศษกระดาษจดไว้ก่อนนะคะจะมี970618นะคะเลขหน้า738แล้วก็391นะคะเลขท้ายก็จะมี578กับ870นะคะ2ตัวล่างก็10อย่างนี้นะคะเราก็จะเอาตัวที่เป็นร้อยครั้งที่3กับหน่วยครั้งที่3ก็คือ5กับ8 2ตัวนี้มาบวกกันเป็น13นะคะบวกกันได้13พอเราได้เลข3นะคะ3บวก1เป็น4นะ4บวก2ก็เป็น6 6แล้วก็เดินไปเลยนะคะ6 7 8 9นะคะแล้วก็9บวกกับ3คงที่เป็น12ก็จะได้ทั้งหมดนะ7หลักนี้นะคะ ดูสิคะว่า2งวดแล้วนะคะที่มา10กับหน่วย หลัก10ที่อาจารย์บอกว่า น่าจะอยู่ในสูตรนี้ก็ยังอยู่จริงๆนะคะแล้วก็ตรงกับหลัก10ที่เราทำได้ด้วยนะคะหลัก10ที่ทำได้ของงวดที่แล้ว ของสูตร เนี่ยนะคะเราก็ได้หลัก10แค่ตัวเดียวนะคะก็คือตรงนี้นะคะที่เป็นเลข1นะคะออกมาที่618นะคะ เราเข้ากับไปกับเด่นระยะยาวที่อาจารย์วางไว้ให้แล้วเขียนด้วยดินสอนี้นะคะอยู่ในคลิปที่2อันนี้นะคะ ได้สูตร1 2เดี๋ยวอาจารย์ก็จะวางสูตรนี้ต่อด้วยนะคะ นี่ก็ตัดกันมานะคะจะได้1แค่ตัวเดียว ของงวดที่แล้วเดี๋ยวเราต่อจากสูตรนี้นะคะอาจารย์ก็จะ ลง อาจจะต้องทำแต้มก่อนนะคะทำแต้มก่อน เพื่อเราจะย้อนกลับมาตัดที่อาจารย์จะจับไว้ให้นะคะจับ สูตรนี้ก่อนนะคะสูตรนี้ อาจจะลงแบบนี้แล้วก็อาจจะเป็นเด่น ระยะยาวนะคะเด่นระยะยาวมีทั้งหมด 2-3 สูตรนะคะต้องลงก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยไป ดูที่หลัก10ล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะหลัก10บนนะคะหลัก10บนอีก1ครั้ง ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะสำหรับสูตรนี้ ยังเข้า10หน่วยต่อไปนะคะยังไม่มีหลักร้อยนะคะอาจารย์ก็ว่าหลัก10ก็น่าจะอยู่ในนี้อีกนะคะนะ22งวดแล้วนะคะเพราะว่าตัวเลขมันหลากหลายตัวนะคะมันต้องอยู่ในนี้เดี๋ยวเราหาหลัก10ได้แล้วดูซิว่าในนี้มีไหมนะคะ หลัก10จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อันนี้มันมีที่เลข1นะคะเลข1ในนี้มันก็มีเลข1ด้วยก็มีความเป็นไปได้ที่อาจารย์บอกไว้อาจารย์วางจับให้นะคะ3ตัวบน ก็มีหลากหลายสูตรนะคะส่วนใหญ่ก็จะมี5นะคะ518นะที่ใกล้สุดนะ แล้วก็จะมีบางสูตรก็เป็น816ไปนะคะก็จะเป็นตัวโต๊ดไปนะ แต่อาจารย์จะชอบ5มากนะคะก็คือ518เนี่ยนะคะ518 508แล้วก็528นะคะ518 508และ528อาจารย์เอามาจากตรงนี้แหละค่ะนะเอา012ของสูตรนี้แหละ012ของสูตรนี้นะคะเอาไป จับเสียบชนกับเลข5กับเลข8นะคะแล้วก็เลข6กับเลข8ซึ่งมันจะไม่มีเลข012นะอาจารย์ก็เอาไปไว้ตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางเป็นหลัก10เพราะว่ามีหลัก10ที่เป็นเลข1นะคะเผื่อหลัก10เลข1มันไม่มีนะคะก็มีตัว012อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยตัวรองนะคะ0 0 1แล้วก็2ถ้าเผื่อ1นี่มันไม่มาอาจจะเป็น0กับ2นี่อาจารย์เน้นไปที่2ด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้าตัว1ไม่มาตัวเด่นนะคะ ตามนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเบาๆสมองก่อนนะคะเพิ่งเริ่มต้น งวดใหม่นะคะงวดใหม่วันที่16เมษายนนะคะ อาจารย์เอา สูตรนี้มาวางให้ชมก่อนเลยเดี๋ยวต่อจากสูตรนี้อาจจะเป็นเด่นระยะยาวเลยนะคะใครอยากชมเด่นระยะยาวจะมีก็ 2-3 สูตรนะคะที่เข้าดีอยู่แล้วก็ แล้วคู่โต๊ดก็เข้านะคะคู่โต๊ดบน อาจารย์จับไปให้นะคะโต๊ดบน ตรงนี้นะคะเนี่ย ก็ที่แล้วเข้ามา2ชุดนะคะ เป็น867งวดนี้ก็ ตรงนี้นะคะที่อาจารย์จับไว้ให้นะคะในกรอบสี่เหลี่ยมนี้อาจารย์ก็จับด้วยดินสอไว้ตรงนี้นะคะเนี่ยมันจะมาเป็น816อันนี้815เนี่ยค่ะ805 815 825แล้วก็806 816แล้วก็826นะคะ นี่จะมาโต๊ดในคู่นี้นะคะคู่นี้ ออกมาที่ 6 1 แล้วก็8นะคะก็จะเป็นคู่นี้นะคะเดี๋ยวลองมาทำสำหรับงวดนี้ ถ้าสองสูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วมันชนมีเลขชนกันนะคะหมายถึงตัวชนเราก็ไม่สามารถจะเอามาจับเป็นตัวโต๊ดได้นะคะเราก็จะต้องทำเป็นตัวเด่นอาจารย์ก็จะมีอีกบางสูตรนะคะที่จะไม่ชนแล้วก็ ถ้าสูตรไหนไม่ชนกันเราก็จับเป็นคู่โต๊ดได้นะคะแต่สำหรับสองสูตรนี้นะคะสองงวดที่ผ่านมามันจะไม่ชนกันนะคะตรง5 6 7กับ8 9 0นี่ก็คนละเลขกัน ส่วนสำหรับ0 1 2กับ4 5 6นี่ก็เลขไม่เหมือนกันก็เลยจับโต๊ดได้นะคะเข้ามา2งวดแล้วเดี๋ยวเรามาดูงวดที่เราจะใช้สำหรับงวดนี้นะว่าจะได้เป็นคู่ไหนสำหรับอันนี้ก็เข้ามาเป็นโต๊ดตรงนี้เลยนะคะอาจารย์ จับมาจากหลังจากที่เราเรียน อะไรไปหลากหลายสูตรแล้วนะคะลองมาจับดูก็เข้านะคะ แต่อาจารย์ก็จะชอบตรงนี้นะคะตรง518ตรงนี้นะคะอาจารย์จับไว้ในสูตร เด่นบนอีกบางสูตรนะคะ518ก็เข้าอยู่หลากหลายสูตรเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นชุดเด่นนะคะเนี่ย012แล้วก็456แล้วก็มี789นี้ไม่เหมือนกันสักสูตรเลยนะคะก็จะมาได้ตรง6168อันนี้จับโต๊ดนะคะ จับโต๊ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นโต๊ดหมดนะคะจะไม่มีตรงเลยนะคะ ที่อาจารย์ทำไว้อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้ว เดี๋ยวเราก็มาค่อยๆตามต่อในสูตรที่มันเข้านะคะในสูตรที่มันเข้า ตรงนี้นะคะเนี่ยอาจารย์จับให้คงจะจำกันได้นะคะที่มันเข้าในกลุ่ม เด่นๆเลยนะคะ6 7 8นี้เนี่ยนะคะ8 6 7ออกมาที่8 6 7มันจะมาในกลุ่มเด่นๆนะคะสำหรับงวดนี้ก็กลุ่มเด่นๆนะคะก็จะติดมาด้วยตัวนี้1ตัวนะคะบางแต่ละงวดมันจะไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์ก็จะจับให้นะคะ ก็มี เอา5มาวางนะคะอาจารย์ชอบ5นะคะงวดที่แล้วแล้วก็ เอา0 1 2มาวางแล้วก็เอา7กับ8มาวางนะคะ7กับ8ที่เป็นตัวมากๆนะคะมาวางนะแล้วก็เอา0 1 2ที่ ไม่มีนะคะมาเสียบเลย3ชุดแล้วก็จะมาที่ตรง18ตรงนี้นะเข้าแค่2ตัว ก็มีสูตรเข้าอยู่หลายที่เลยนะคะก็หลายสูตรอยู่นะคะ อาจารย์ก็จะวางให้อย่างนี้นะคะ5 1 8จะชอบ มันจะมาชุดในชุดนี้ บางท่านก็ชอบตัวนี้กันนะ5 2 8อะไรอย่างเงี้ย นะ ก็มีหลายที่อยู่นะ แล้วก็มี สูตร1กับ6อะไรแบบนี้นะคะสูตร2ตัวนะคะ ก็เข้าอยู่นะคะ2ตัวมาได้1ตัวก็เข้านะคะ สำหรับล่างก็เข้าหลายสูตรนะคะ สำหรับท่านผู้ชม ที่ชมในช่องของอาจารย์นะคะก็จะ เข้าใจนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะสูตรไหนหลุดบ้างนะ ตามนี้นะคะ ก็มีหลากหลาย เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์จับไว้ให้ก่อนนะคะจับไว้ให้ แต่เดี๋ยวค่อยมาตัดกันนะคะเดี๋ยวไปเรียนแต้มก่อนแล้วย้อนกลับมาตัดนะคะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาตัดนะคะดูตรงนี้เป็นก่อนสำคัญก่อนนะคะดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตรงไหนเด่นเรียนเด่นเรียนอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาจับวางนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะยังไม่เห็นตัวเลข แน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูที่สูตร ให้มันหลายๆสูตรก่อนนะคะแล้วค่อยมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากเป็นสูตรนะเด่น 2-3 ตัวบนนะคะอันนี้ก็คือมา2ตัวมาไม่ครบนะคะ 2-3 ตัว เน้นไว้แล้วนะคะว่า 2-3 ตัวบนถ้ามามันมาคู่10หน่วยก็ยังมีโอกาสนะคะ มีโอกาส สำหรับงวดนี้จะมาต่อหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูแต้มแล้วก็ดูหลัก10หลัก10บนนะคะว่าได้เลขอะไรมันจะมีอยู่ในนี้ไหมนะคะ ถ้าไม่มีนะอาจารย์ยังว่าถ้าไม่มีอยู่ในนี้สูตรที่เราจับชนอาจจะหลุดก็ได้ อาจารย์ยังมั่นใจว่าหลัก10น่าจะอยู่ในสูตรนี้นะคะอยู่ในสูตรนี้มา22งวดนี้นะคะมา10ทุกงวดเลยค่ะสำหรับ100กับหน่วยก็มีหลุดไปบ้างอย่างนี้นะคะหลุด แต่10นี้ยืนยาวมาเลยนะคะทุกงวดนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ ต้องฝากนะไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชมไปเพื่อความบันเทิงนะคะอย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรมากอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ สวัสดีค่ะ